มีนิยายรักคลาสสิกบางเรื่องนะคะ ที่แบบว่าอ่านกี่ทีก็ยังรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์อย่างเรื่อง Pride and Prejudice เนี่ยค่ะ
อืม ใช่เลยครับ สาวทรงเสน่ห์ของ Jane Austen เนี่ยอมตะจริง
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเจาะลึกกันจากรีวิวหลาย ๆ ชิ้นว่า เอ๊ะทำไมเรื่องจากตั้ง 200 ปีก่อนถึงยังจับใจคนอ่านอยู่เลย มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่คะ
ๆ ครับผม คือพื้นเรื่องคร่าวๆก่อนเนอะครอบครัวเบนเน็ตเขามีลูกสาวตั้ง 5 คนเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วในยุคนั้นเนี่ยผู้หญิงมีข้อจำกัดเยอะ
ใช่ครับ การแต่งงานนี่สำคัญมาก โดยเฉพาะกับคนมีฐานะหน่อย คุณแม่นี่คือแบบพยายามสุดตัวเลย
หาคู่ให้ลูกสาวกันน่าดูเลย
ใช่ ตัวเอกอลิซาเบธเบนเน็ตหรือลิซซี่เนี่ย เธอจะฉลาดมีความคิดของตัวเองหน่อย
ค่ะ แล้วก็มีผู้ชายสองคนเข้ามา คนหนึ่งมิสเตอร์บิงลี่
อ่า คนนี้ดู nice nice อ่อนโยน
ครับ อีกคนก็เพื่อนเขามิสเตอร์ดาร์ซี่
โอ้โห คนนี้มาแบบหยิ่งยิงท่าทางเยอะๆหน่อย
ซึ่งตรงนี้แหละครับ จุดเริ่มต้นเรื่องวุ่นๆทั้งหมด
ตอนเจอกันครั้งแรกนี่คือ ติดลบเลยนะคะอลิซาเบธกับดาร์ซี่เนี่ย
ใช่ค่ะ ในงานเต้นรำดาร์ซี่เขาเหมือนพูดจาดูแคลนอลิซาเบธนิด
นิดๆเหรอคะ แรงอยู่นะ <laughs> ทำให้อลิซาเบธแบบหมั่นไส้มีอคติไปเลยทันที
แต่จริงๆ แล้วดาร์ซี่เองก็แอบสนใจลิซซี่อยู่นะคะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบแสดงออกไม่เก่ง บวกกับความหยิ่ง
เลยกลายเป็นว่าดูเย็นชา เข้าใจผิดกันไปใหญ่เลย ตรงนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจของเรื่องเลยใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับ ชื่อเรื่องบอกชัดเจน Pride คือความหยิ่งทะนงของดาร์ซี่ Prejudice ก็คืออคติของอลิซาเบธ
อ๋อ ค่ะ
สองอย่างนี้มันเหมือนกำแพง บดบังไม่ให้เห็นตัวตนจริง ๆ ของกันและกัน
อืม
แล้วยังมีตัวละครวิคแฮมเข้ามาอีก
อ่า คนนี้ตัวร้ายเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ เข้ามาใส่ไฟ ใส่ร้ายดาร์ซี่ ยิ่งตอกย้ำอคติของอลิซาเบธเข้าไปอีก มันสะท้อนเลยนะว่าแบบเราตัดสินคนจากภายนอก หรือแค่คำพูดแรก ๆ ไม่ได้จริงๆ
จริงครับ
แล้วก็มีเรื่องของชาร์ลอตเพื่อนสนิทลิซซี่ ที่ตัดสินใจแต่งงานกับมิสเตอร์คอลลินส์
คนที่ลิซซี่เพิ่งปฏิเสธไปหยกๆเลย
ใช่ค่ะ ชาร์ลอตเลือกแต่งเพื่อความมั่นคงในชีวิตเลย ตรงนี้คือสะท้อนแรงกดดันของผู้หญิงยุคนั้นมาก ๆ เลยเนาะ
มากครับ การแต่งงานเหมือนทางรอดทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่งเลย ซึ่งมันก็ไปขัดกับสิ่งที่อลิซาเบธเชื่อมั่นมากๆ เรื่องความรัก ความเคารพ
ใช่ค่ะ คือการตัดสินใจของชาร์ลอตมันยิ่งทำให้เห็นว่าอลิซาเบธเนี่ยยืนหยัดในอุดมคติของตัวเองแค่ไหน
ครับ แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้อลิซาเบธเริ่มมองทะลุกำแพงอคติของตัวเองเนี่ย คือจดหมายของดาร์ซี่
อ๋อ ตอนที่เธอปฏิเสธเขาไปแรงๆ แล้วเขาเขียนจดหมายมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จดหมายนั้นเขาอธิบายหมดเลย เรื่องวิคแฮม เรื่องเหตุผลต่างๆ ที่เขาทำไป มันทำให้อลิซาเบธแบบตกใจ ช็อก แล้วก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองครั้งแรกว่า เอ๊ะ ที่เราคิดมันถูกจริงหรือเปล่า
แล้วพอได้ไปเห็นชีวิตอีกด้านของเขาด้วยใช่ไหมคะ ที่เพมเบอร์ลี่
ครับผม ได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นคนยังไง รับผิดชอบ ดูแลคนรอบข้างยังไง มันทำให้เธอเรียนรู้ว่าคนเราซับซ้อนกว่าที่เห็นตอนแรกเยอะ การเติบโตตรงนี้สำคัญมากเลยครับ
การยอมรับว่าตัวเองมีอคตินี้มันยากนะคะ แต่สำคัญจริง ๆ แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่แบบพิสูจน์ตัวตนดาร์ซี่มาก
เรื่องลีเดีย น้องสาวคนเล็ก หนีตามวิแคมไป
ๆ ใช่ค่ะ เรื่องใหญ่มาก อื้อฉาวสุด
แล้วดาร์ซี่กลับเป็นคนเข้ามาช่วยจัดการทุกอย่างแบบเงียบ ๆ เลย
ๆ ทั้งตามหาจ่ายเงินจัดงานแต่งเพื่อรักษาหน้าตาครอบครัวเบนเน็ต
โดยที่ไม่บอกใคร ไม่เอาหน้าเลย ตรงนี้มันแสดงเนื้อแท้เขาเลยครับ ความรับผิดชอบ ความเป็นสุภาพบุรุษ แล้วก็ความรู้สึกจริง ๆ ที่มีต่ออลิซาเบธ
โห มันสลายกำแพงอคติในใจลิซซี่ไปได้เยอะเลยนะคะ
มากครับ ในขณะเดียวกัน ดาร์ซี่เองก็ต้องเรียนรู้ที่จะลดทิฐิ ลดความหยิ่งของตัวเองลงเหมือนกัน ยอมรับว่าฐานะทางสังคมไม่ใช่ทุกอย่าง
ต่างคนต่างต้องปรับ ต้องก้าวข้ามข้อบกพร่องตัวเองเนาะ
ใช่ครับ ถึงจะมาเข้าใจกัน ยอมรับกันได้จริง ๆ มันคือความรักที่ต้องผ่านการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่แค่ความเหมาะสมผิวเผิน
สรุปแล้ว Pride and Prejudice นี่มันเลยไม่ใช่แค่นิยายรักนะคะ แต่มันพาเราไปดูเรื่องธรรมชาติคน การตัดสินคน อิทธิพลสังคม
แล้วก็คุณค่าของการที่เรากล้ายืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ
โดยเฉพาะเรื่องที่ผู้หญิงกล้าเลือกความรักด้วยหัวใจตัวเอง ไม่ใช่แค่เหตุผลทางสังคม มันเลยคลาสสิกมาก ๆ เลยค่ะ
ดีเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การตามหาคนที่ใช่อย่างเดียว แต่อาจจะอยู่ที่ว่าเราพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง ก้าวข้ามกำแพงในใจเราเอง เพื่อจะเป็นคนที่ดีพอที่จะเปิดรับและเข้าใจคนอื่นได้จริง ๆ แล้วหรือยัง
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ